และนี่คือพระธาตุเจดีย์ศรีหนองสองห้องค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงปริยฉัตรแดงประคำ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงทัชนกเขี้ยมนอก
ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาบุญสาง และดิฉันเด็กหญิงภาวิกาอ้อมนอก
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำค่ะ และวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
พวกเรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกันไงคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
โรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ หมู่ที่ 12 ตำบลดงเค็ง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 77 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน บริหารงานโดย นางพัชราภรณ์ช่างเกวียน ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ ในการตอบสนองนโยบาย เรื่องการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ เห็นถึงความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และความสำคัญของประวัติศาสตร์ ผ่านแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น จึงได้จัดทำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ผ่านกิจกรรม ตามรอยพระธาตุเจดีย์ศรีหนองสองห้อง ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ ขั้นที่ 1 แผน การวางแผน มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเป็นการศึกษาหาประเด็นที่น่าสนใจ ในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ติดต่อประสานงานกับชุมชน แหล่งเรียนรู้ ปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อออกแบบรูปแบบของการจัดกิจกรรมที่เหมาะสม ขั้นที่ 2 ดู การปฏิบัติตามแผน โดยมีการนำนักเรียนไปศึกษาประวัติศาสตร์ ณ แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น พระธาตุเจดีย์ศรีหนองสองห้อง วัดป่าภูตาคาม ตำบลดงเค็ง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น โดยได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูรัตนอุดมญาณ หรือหลวงปู่ใบ เจ้าอาวาสวัดป่าภูตาคาม และพ่อครูหนูแดงเอี่ยมศรี ปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของพระธาตุเจดีย์และพื้นที่โดยรอบของตำบลดงเค็ง ซึ่งนักเรียนจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยตนเอง มีการพูดคุยสอบถามประเด็นที่น่าสนใจต่างๆ ผ่านปราชญ์ชาวบ้าน และศึกษาหลักฐานต่างๆ ที่ปรากฏในแหล่งเรียนรู้ ขั้นที่ 3 เช็ค ตรวจสอบหรือประเมินผล โดยมีการให้นักเรียนอภิปรายองค์ความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ในแหล่งเรียนรู้ ผ่านชุดกิจกรรม ตามรอยพระธาตุเจดีย์ศรีหนองสองห้อง มีการบูรณาการ การระดมความคิด การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่ม และให้นักเรียนออกแบบผลงานให้อยู่ในรูปแบบของผังมโนทัศน์ เพื่อเป็นการสรุปองค์ความรู้ที่ได้รับจากการทำกิจกรรม ขั้นที่ 4 Action การดำเนินการให้เหมาะสม โดยนักเรียน ตัวแทนแต่ละกลุ่มนำผลงานสรุปองค์ความรู้ที่ได้รับจากกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มาบรรยายให้นักเรียนคนอื่นในโรงเรียนได้รับฟัง เพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และให้นักเรียนทุกคนเห็นถึงประวัติความเป็นมา ความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ พระธาตุเจดีย์ศรีหนองสองห้อง และพื้นที่โดยรอบของท้องถิ่นตน จากการปฏิบัติสู่ผลลัพธ์ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ผ่านแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ใกล้เคียงภูมิลำเนาของตนเอง มีความรู้ในประวัติความเป็นมา เห็นถึงความสำคัญของพระธาตุเจดีย์ศรีหนองสองห้องในด้านต่างๆ เช่น ด้านชุมชน ด้านศาสนา และด้านส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ และนักเรียนได้นำตนเองในการเรียนรู้ ผ่านการสังเกต การสอบถามจากปราชญ์ชาวบ้าน และหลักฐานที่ปรากฏในพระธาตุเจดีย์ นอกจากนั้นโรงเรียนยังมีกิจกรรมบูรณาการ การจัดการเรียนรู้ผ่านแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น และร้อยละ 80 ของนักเรียน ครูและชุมชน มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น อยู่ในระดับมากที่สุด